สวัสดีครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat ครับ อยู่กับด่านโคลอสเซียมนอกโลกครับผม รู้สึกว่าโคลอสเซียมนอกโลกนี่มันจะไม่ซ้ำกันเลยเนาะอ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวขอดูหน่อยครับว่ารอบนี้ มันบอกว่าเคลื่อนที่พร้อมเพรียงกันครับ ที่ผมเข้าไปอ่านก็คือ มันบอกว่าศัตรูแล้วก็ unit ของผมมันจะเคลื่อนที่แบบความเร็วเท่ากันอะไม่รู้เหมือนกันครับ ต้องลองไปดูครับผม ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยครับ ระดับ10ดาวเนาะอ่ะไปเริ่มเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ไปครับ เมื่อกี้แบบพลังงานไม่พอครับผม อ่ะไม่เป็นไรครับมาขอดูหน่อยครับว่าจะเจอตัวอะไรมั่งครับผม โอเค ฐานเลือดต้อง1,200,000เลยเหรอ รู้สึกว่าเจ้าหมานี่วิ่งช้ามากเลยเนาะงั้นก็แคนๆไปครับ ความเร็วเท่ากันเลยแฮะ <laughs> โคตรชอบเลยไอ้นกพุ่ง <laughs> อ่ะไปไปไปเฮ้ยไอตัวที่แบบเคลื่อนที่ช้านี่พอมาอยู่ด่านนี้เคลื่อนที่เร็วมากเลยครับ ไปครับไว้นะ <laughs> โอ้โห โอเคครับรู้แล้วครับว่าไม่ควรเอาตัวที่แบบวิ่งเร็วๆมาครับเอาตัวที่แบบวิ่งช้าๆมาดีกว่าครับผม แต่ว่าผมว่าบางทีมันจะมีบางอันป้าที่ unit มันจะวิ่งเร็วขึ้นอะ หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน ไปครับคอสโมวิ่งอย่างช้าเลยอะโอเคแล้วขัดใจวะไม่ควรเอาบาฮาวุธมาครับด่านนี้จะเห็นบาฮาวุธแบบพุ่งแปลกๆอ่ะคอสโมต่อยเลยเนอะ <laughs> ลิ้นผ่านอีกเลยบ้าเอ้ย ต่อยเลยคอสโมเพื่อนเอ้ยเอ้ยไปไปไปขวางให้หน่อยโอ้โหเอ้ยอยู่ๆก็บึ้มมาคอสโมชาร์จใหม่เลย <laughs> อย่างสวยเลยครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แคลรี่ครับผมเผาเลยน้องเออนั่นแหละดีมากครับนั่นแหละคอสโมเยี่ยมยอดครับแล้วก็อิซานากิครับผมไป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 จิ้มเลยน้องฉับฉับฉับดีมากครับผมแล้วก็วิญญาณครับผลักไปก่อนหนึ่งรอบ โอเคครับประมาณนี้ครับตีไปเรื่อยๆครับจนกว่าเจ้าหมู่บ้านน่าจะตายครับผมโอเคกระเด็นแล้วครับแล้วก็ buff damage มาแล้วเนาะแสดงว่าใกล้แล้วครับปืน stun ไปก่อนครับหนึ่งรอบ โอเคน่าจะโดนคอสโมผมจัดการละบึ้มเลยคอสโมสวยครับโอเคมันน่าจะตายก่อนคอสโมก็ตีอีกเมื่อกี้อ่ะไม่เป็นไรครับผม เผาไปแคลรี่เยี่ยมยอดครับ <laughs> หาจัดเลยไอ้นกพุ่งเนี่ยโคตรหาเลยเป่าตังครับเป่าตังครับลืมเอากระเป๋าตังเลยแล้วก็ว่ายน้ำนี่ก็ว่ายอย่างช้าเลยครับคอสโมกว่าจะต่อย <laughs> โอ้โห โอเค รู้สึกว่าไอตัวที่ ซุ่มยิงแล้วก็ Cyber Cat นี่น่าจะเล่นได้นะด่านนี้มันน่าจะเดินไวอยู่ครับผม โอเคตีไปแคลเล่เผาเลยน้อง เหลือแค่ไปจบบ้านครับเหลือแค่ไปจบบ้านครับตัวที่เดินช้านี่น่ามาใช้มากเลยครับด่านนี้ เว้นแต่มันจะมี ด่านที่ทำให้เดินช้ากว่านี้ครับไม่น่าใช้ครับผม โอเคตีไปตีไปแล้วก็บึ้มบ้านมันครับผมอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมไปด่านต่อไปครับ อ่ะแล้วก็มาต่อที่รอบที่2ครับขอดูหน่อยซิว่ารอบนี้จะเดินเร็วไหมโอเครู้สึกว่าความเร็วจะเท่ากันหมดทุกรอบเลยปะไม่รู้เหมือนกันนะนี่เพิ่งรอบที่2เองครับต้องรอดูไปเรื่อยๆครับผมพอเห็นฝั่งนู้นมันเดินช้าๆแล้วแปลกๆว่ะตีไปนั่นแหละดีมากครับผมไปครับเจ้าซุ่มยิงยิงไปเรื่อยๆแล้วน้องสลามไปครับน้องสลามนี่ก็แบบ กระโดดอยู่กับที่ครับผมโอเคตีไปตีไปตีไป งับเลยน้องสลามดีมากครับ โอเคครับรอรอรอผมเอาเจ้า Last Ward มาเล่นด้วยเนาะนั่นแหละดีมากแคนแคนแล้วก็ Last Ward ครับผมปะตังครับปกติ Last Ward มันเดินเร็วไหมอะไม่รู้เหมือนกันอะผมว่าปกติมันเดินช้าเนาะตัวมันเท่อยู่เนาะแต่ว่า ไม่มีอะไม่มี เมล็ดผลไม้ epic อะขาดอีกเม็ดเดียวเองครับเพื่อจะปั้น Last Ward ขึ้นร่าง3เนี่ยว่าเอ้ยต้องรอฟาร์มเลยครับ อย่างน้อย Last Ward ก็ ไม่โดน wave นะก็ได้อยู่บ้างปืน stun ไปก่อนครับแต่ Last Ward ตายครับผมแล้วแหละแล้วก็บึ้มหน้ามาเลยเพื่อน เรียบร้อยเหมือนไม่แรงยังไงก็ไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ไปดู damage ด้วยว่ามัน damage เท่าไหร่ครับ Last Ward เนี่ยบึ้มหน้าเลย Last Ward คุง ดีมากครับแล้วก็อิซานากิครับ ไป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 ปล่อยใครได้ก็ปล่อยไปครับงับเลยน้องสลามดีมาก บึ้มไม่โดนครับ <laughs> คอสโมตีไม่โดนไอ้บ้าเอ้ยจิ้มเลยซันกิฉับฉับฉับดีมากครับ Last Ward นี่เลือดมันเยอะไหมอะน่าจะเยอะอยู่เนาะไม่รู้เหมือนกันอะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตีไปเรื่อยๆแล้วครับ จบบ้านเลยครับนี่ด่านนี้ค่อนข้างง่ายเนาะก็ถือว่าไม่ยากครับชิวๆอยู่ชิวๆอยู่ไม่เหมือนไอ้ด่านรอบที่แล้วปืนใหญ่ damage 100%ป่ะน่าจะใช่มั้งไม่รู้เหมือนกันครับจบมันที่เรียบร้อยครับไปด่านต่อไปครับ แล้วก็มาต่อที่ด่านที่3ครับระยะทางอย่างไกลเลยครับผมโอเคไหนขอดูความเร็วหน่อยปล่อยไปเลยเจ้าอย่างลบความเร็วเท่ากันทุกด่านเลยแฮะนึกว่าแบบจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับระหว่างวิ่งเร็วมากๆกับวิ่งช้ามากๆประมาณนี้แต่ว่ารู้สึกว่าความเร็วจะเท่ากันหมดเลยครับ อ่ะไปน้องสลามไปครับไปกัดสักทีสิจะได้เคลียร์พวกลูกน้องด้วยครับแล้วก็เจ้า ชื่ออะไรนะจูโรสิกปะแคนไปครับผมโอเค งับเลยน้องสลามงับเลยดีมากครับโอเคที่เหลือก็ตีคิปล่อยใครไปก่อนดีอ่ะเจ้า <laughs> คอสโมอย่างช้าเลยครับเป่าตังครับเป่าตังครับ ไปไปเจ้าซุ่มยิงไปครับผม <laughs> ความเร็วเท่ากันเป๊ะๆเลยครับไม่มีใครเร็วกว่าใครเลยครับผม โคตรเจ๋งโอเคได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะอ๋อตัวสีขาวว่าไอ้เจ้าเป็ดบ้านั่นน่าจะใช่แต่ไม่ได้มีตัวตีสีขาวมาด้วยดีของผมอ่ะ อิซานกิไปเลยแล้วกันนะครับจะได้เคลียร์ไวๆหน่อยครับผม ไปไปไปน้องสลามไปครับ จัดการคอสโมบึ้มหน้ามันไม่โดนครับคอสโมนี่ตีแบบตีช้าเกินน่าจะตีเร็วกว่านี้หน่อยครับผมแล้วก็ last word ครับผมไปเลย โอเคจิ้มไปซันกิได้อยู่ครับเอ้ยพอปอลิกิไปไม่ใช่ปัญหาอะไรครับเจ้าสลามไปเพิ่มครับผมตีไปจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็ปืน stun ครับหยุดก่อนจัดการเลยคอสโมคุงง้างแล้วก็บึ้มหน้ามัน เยี่ยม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  last word ตีไม่โดนละ <laughs> โอ้ยมา ได้อยู่แหละได้อยู่แหละไปครับอิซากิจิ้มฉับฉับฉับดีมากครับผมแล้วก็วิญญาณครับหนึ่งรอบพักไปก่อนเลยประมาณนี้ครับ คอสโมจะตีโดนไหมนะระยะนั้นนะ ไม่น่าปะคอสโมเนี่ยรู้สึกว่า last word ไม่น่าไหวปะ โอเคตีบึ้มสวยตีโดนหรือเปล่านะเรียบร้อยคอสโมตีไม่โดนจริงๆด้วยครับ มันอาจจะตีโดนนะแต่ว่ามันโดนผลักก่อนครับไอ้พวกศัตรูอะ คอสโมเลยตีไม่โดนครับผมเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าเป็ดจะไปเกิดครับยังไม่ไปเกิดอีกอึดเหมือนกันนะเนี่ยแล้วมันตีรัวๆนะไอ้เป็ดบ้านี่อ๋อเอ้ยหยุดสิพี่หยุดสิจัดการเลยคอสโมคุงลาสวอตผมไม่น่าไหวแล้วโอ้โหดูดิ โอเคโอ้ไอเป็ดบ้านี่ยังไม่ตายอีกโอ้มี buff damage ไปด้วยไอ้บ้าเอ้ยปืน stun ไปก่อนครับผมหยุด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 ตีดิโอเคได้อยู่ครับจัดการมันจัดการมันเรียบร้อยยังโอ้โหอึดสุดๆไปเลยครับเรียบร้อยครับลาสวอตผมไปเกิดครับยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับผมอิซานากิจัดการให้หน่อยครับลาสวอตมาเพิ่มอีกหนึ่งครับ จิ้มเลยซันกิฉับฉับฉับไม่น่าโดนครับเรียบร้อยโดนเจ้าคอสโมจัดการไปแล้วครับผม เด็กเก็บลาสวอตเอาตัวอื่นมาเล่นต่อดีกว่าครับจบบ้านเลยครับผมจบบ้านเลยครับจบบ้านเลยครับโอเคเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับ quest ผ่านเลยเนาะเดี๋ยวค่อยไปรับทีเดียวครับไปด่านต่อไปครับ แล้วก็มาอยู่กันที่ด่านที่4ครับผมรอบนี้ผมเอาน้องปีแอร์มาเนาะปีแอร์น่าจะเดินไวอยู่นะด่านนี้ <laughs> ปกติปีแอร์เดินค่อนข้างช้าครับ รอบนี้เป็นสีแดงแฮะ <laughs> เดินอย่างไวเลยเจ้าราชาปีศาจปกติจะเดินช้าครับผมโอเคได้อยู่ได้อยู่จัดการให้หน่อยครับจัดการให้หน่อยครับอิซานากิคุง ง้างแล้วก็จิ้มเลยครับฉับฉับฉับดีมากครับผมเอาเจ้าคอสโมไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนปีแอร์นี่ไว้ที่หลังเลยเพราะว่าปีแอร์ไม่ได้เก่งกับตัวสีแดงเนาะปีแอร์เก่งกับตัวเอเลี่ยนกับตัวลอยปะหรือว่าจำผิดใช่จริงด้วยตัวเอเลี่ยนกับตัวลอย โอเคโอ้โหมีม้าตัวสีแดงด้วยไอ้บ้าเอ้ยไอ้ม้าไฟจิ้ม ไหวไหมเนี่ยไม่น่าไหวปะ อย่างน้อยอิซันกิมันก็ไม่โดน damage อะเอาปืน stun ไปก่อนครับอย่างน้อยม้าไฟก็ stun ได้อยู่จิ้มเลยอิซันกิฉับฉับฉับแล้วก็วิญญาณครับผมพาไปก่อนหนึ่งรอบผลักไปได้อยู่ครับ โอ้โหตัวน่ารังเกียจด้วยดิตีแล้วอยู่เวลาไอ้บ้าเอ้ยสลามเข้าไม่ถึงตัวครับแย่ละแย่แล้วมีอิซานากิคนเดียวครับที่ไหวครับแต่ตัวอื่นไม่ไหวครับจิ้มเลยอิซานากิสวยโอเคอิซานากิมันก็อึดอยู่ อ่ะไม่น่าพูดเลยไปเกิดเลยครับ คอสโมผมเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเจออย่างนี้จบเลยจบเลยถ้าเจออย่างนี้จบเลย ยื้อไว้ให้ได้ครับจนกว่าอิซานากิจะมาครับผมไม่งั้นแพ้แน่นอนครับคอสโมนี่ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย โดน slow รัวๆเลยไม่ได้ slow ดิอยู่เวลาครับไม่มีตัวแบบกัน wave ด้วยดิผมเนี่ย อ่ะช่างมันครับ ถ้าแพ้ก็แพ้ครับผมบ้าเอ้ยปืน stun ครับยื้อไว้อีกสักนิดก็ยังดีครับผม เร็วๆซันกิเอาวิญญาณไปครับผมพักไปก่อนเลยน้องสวยได้อยู่ครับได้อยู่ครับจิ้มเลยซันกิ จิ้มไม่ไหวอิซานากิคุงจิ้มสวยสวยสวยโอ้โหเอ้ยเราไปจิ้มตัวราชาปีศาจแล้วไม่จิ้มไอ้ม้าแดงเหรอเฮ้ยปืน stun ไปก่อนครับผมอยู่ที่สวยเรียบร้อยครับเจ้าม้าแดงไปเกิดครับผมมาปีแอร์ปีแอร์ตบตบเลยตบเลยเพื่อน สวยจิ้มอิซานากิยีเรียบร้อยอ้าวไม่เรียบร้อยฮะรู้สึกว่ามันจะมี skill อะไรนะแข็งแกร่งปะมันเรียกว่าอะไรนะที่มันแบบไม่ตายอ่ะรีบจบเลยครับ อย่าลืมนะว่ามีอีกมงกุฎด้วยอะไอ้ด่านบ้านเนี่ย อ่ะมาครับผมด่านที่5ครับด่านสุดท้ายครับดูซิว่ารอบนี้จะเจอเป็นตัวอะไรมั่งเจ้าสลามไปเพิ่มอีกหนึ่งครับ ลืมไปว่าเจ้าสล็อตบ้านนี้ตีค่อนข้างแรงเลยครับผมเผาไปแคลรี่ดีมากครับปืน stun ไปก่อนครับหยุดซิโอเคอย่างน้อยก็รับผลอย่างน้อยมันก็รับผลปืน stun ครับอิซานากิเร็วไปเคลียร์ให้หน่อยครับแล้วก็คอสโมครับผม วิ่งช้าจัดเลยโอ้โห มีตัวอะไรไม่มีมีไอ้ช้างบ้านี่จบแล้วชีวิตโอ้โหเอ้ยจิมมิซานากิฉับฉับฉับดีมากครับผม เตรียมรับความพ่ายแพ้ครับไอ้ช้างบ้านี่ไม่รับผลจากอะไรสักอย่างเลยครับแล้วมันก็ตีฟรีรัวๆเลยไอ้บ้าเอ้ยไปไปไปลิกิวิ่งไปครับ ลุงงี้เอาตัวที่แบบชนะสีขาวมาก็ดีครับแต่ว่าไม่ทันละไอ้บ้าเอ้ยอิซานากิผมไม่ไหวจริงๆอะเนี่ยเจอช้างบ้าเนี่ยจิ้มฉับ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 ดีมากครับผมโอเคที่เหลือก็แค่ภาวนาครับภาวนาให้ฆ่าเจ้าช้างได้ครับผม คอสโมมาเพิ่มอีกหนึ่งครับวิ่งอย่างช้าเลยอ่ะเอามาเพิ่มอีกหนึ่งก็ดีครับจะได้ทำ damage เยอะๆหน่อยเรียบร้อยสวยโดนคอสโมตีจนตายครับคอสโมก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเดี๋ยวแค่ไปจบบ้านครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมได้มา30กระป๋องแมวครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเคลียร์มงกุฎที่2แป๊บหนึ่งครับผมเจอกันครับ อ่ะแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายครับผมมงกุฎที่2ครับผม มารอบนี้น่าจะไหวอยู่แหละเป่าตังครับเป่าตังครับผมเอา speed แล้วก็ซุ่มยิงมาด้วยเนาะจะได้ไวๆหน่อยครับผม ไปเจ้าแคนแคนครับไปเคลียร์ให้หน่อยครับเจ้า อีสนักเต้นครับผมวิ่งไปวิ่งไปแล้วก็ตอนย้อนครับวิ่งไปวิ่งไปได้อยู่ได้อยู่ตีไปรัวๆเลยครับแคลรี่เผาไปเยี่ยมยอดครับผม <laughs> กระตุกยังไงก็ไม่รู้ครับแปลกๆแฮะโอเคได้อยู่ได้อยู่ปาดสวยงามครับผมปาดอีกทีนึงอ๋อตอนย้อนขออีกทีนึงตอนย้อนเรียบร้อยครับตอนย้อนไปเกิดครับเรียบร้อยปืน stun ครับผมอยู่ดิ โอเคอยู่ได้ตัวเดียวเองไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยเฮ้ยไม่ดียังไงก็ไม่รู้ไม่ดียังไงก็ไม่รู้อีสไปเพิ่มอีกหนึ่งครับผมได้อยู่ โดนไปโดนคอสโมไปครับเหยียบรัวๆเลยอีสคุง <laughs> เรียบร้อยอีสไปเกิดครับโดนไอ้เจ้า มันชื่ออะไรนะไอ้สล็อตบ้านั่น บึ้มไปสวยไม่เป็นไรเลยแฮะไปครับอิซานากิครับผมจิ้มเลยน้องฉับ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 วิญญาณครับผลักไปกันหนึ่งรอบปืน stun ครับหยุดที่อิซานากิจิ้มรัวๆเลยครับ ได้อยู่โดนไปโดนไปตอนย้อนครับวิ่งไปครับแล้วก็ตามด้วยแคลรี่ครับผมมานี่รวมพลตาฟ้าเลยนะเว้ยเฮ้ยจะไม่ไหวจริงอะโอเคได้อยู่ได้อยู่บึ้มไปเลยสวยงามครับคอสโมมาเพิ่มอีกหนึ่งครับแล้วก็อีสไปครับผมเรียบร้อยเจ้าช้างไม่เกิดครับที่เหลือแค่ไปจบบ้านครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมได้มาเป็น30กระป๋องแมวครับอ่ะเดี๋ยวไปรับของรางวัลแป๊บหนึ่งครับผมตัวแร่3ใบครับตาแมวมืด1ครับผมแล้วก็ผนึกแพลตินัม2ครับจะไปเปิดตัวแร่แป๊บหนึ่งครับมี2ตู้ครับที่ผมสนใจก็เป็นตู้ชุดว่ายน้ำครับแล้วก็ตู้โมลาครับเปิดตู้โมลาไปก่อนครับ1ใบเผื่อได้เนาะจะได้แบบไม่ต้องมาเสียเวลาสุ่มครับผมโอเคครับไม่ได้ครับเกลือครับ แล้วก็ ตู้น้องชุดว่ายน้ำเอาไป2ใบเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างน่ารักครับผม อย่าเก็บ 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 แต่ถ้าสวยมาแล้ว น้องชื่ออะไรนะ คาริซ่าปะ คาริซ่าชุดว่ายน้ำปะน่าใช่ครับผมคาริซ่าฤดูร้อน ดีมาก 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 สบายใจแล้ว แล้วก็กดอีกหนึ่งรอบครับ ไม่ต้อง Uber ก็ได้ครับ ขอเป็นตัว rare ไม่ก็ตัว super rare ที่ยังไม่มีครับผม โอเคครับ เกลือครับผม อ่ะ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ